นาโอยะ อิโนอุเอะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว มอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ IBF WBA Super World The Ring ชาวญี่ปุ่น ที่มีโปรแกรมจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกในภาคบังคับของ IBF กับไมเคิล ดัสมารินาสรองอันดับที่ 1 ชาวฟิลิปปินส์ในคืนวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายนนี้ ตามเวลาในท้องถิ่นในลาสเวกัสได้ออกมาเปิดใจว่าเขานั้นจะเริ่มคุมน้ำหนักอย่างจริงจังแล้ว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ความจริงแล้วซูเปอร์สตาร์มวยโลกชาวญี่ปุ่นนั้น ได้เริ่มทำการลดน้ำหนักตัวมาได้ประมาณ 1 เดือนแล้ว เพียงแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในช่วงแรกๆ ซึ่งปกติแล้วน้ำหนักปล่อยของเขานั้นจะอยู่ที่ 62 กิโลกรัมหรือราวๆ 136.68 ปอนด์โดยประมาณ ดังนั้นก็เท่ากับว่าเขาจะต้องลดน้ำหนักให้เหลือ 53.52 กิโลกรัมหรือประมาณ 118 ปอนด์ให้ได้ในช่วงเวลาอีกไม่ถึงเดือนนับจากนี้ไป เมื่อ1สัปดาห์ที่ผ่านมา นาโอยะนั้นมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 56.5 กิโลกรัมหรือประมาณ 124.56 ปอนด์และเขามั่นใจว่าถ้าเขาคุมอาหารได้ดีเพียงพอ น้ำหนักตัวของเขาจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆจากการฝึกซ้อมโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการรีดน้ำหนักโดยการอบซาวน่าเลย ซึ่งเขาก็รู้ดีว่าการอบซาวน่าเพื่อลดน้ำหนักนั้นแม้ว่าหลังชั่งน้ำหนักแล้วจะรับประทานอาหารและน้ำชดเชยได้ก็ตามแต่ความแข็งแกร่งและความเร็วนั้นจะลดลงอย่างมากอย่างแน่นอนอย่างไรก็ดีเขาทราบดีว่าการลดน้ำหนักตัวที่อเมริกานั้นทำได้ยากกว่าที่ญี่ปุ่นมากเพราะอากาศที่นั่นแม้จะร้อนก็จริงแต่การรีดเหงื่อจากการออกกำลังกายนั้นแทบที่จะทำไม่ได้เลยเพราะสภาพอากาศที่นั่นจะทำให้ร่างกายแทบที่จะไม่มีเหงื่อแม้ว่าจะออกกำลังกายหนักขนาดไหนก็ตามซึ่งเขามีประสบการณ์แบบนั้นมาแล้วจากไฟแรกที่เขาเดินทางไปชกที่อเมริกาเมื่อหลายปีก่อนซึ่งในมวยรายการนี้นั้นจะมีการถ่ายทอดสดกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นทางรายการ Wow Wow Excite Match Special ตั้งแต่เวลา 10:30 น.ของวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายนนี้ตามเวลาในประเทศญี่ปุ่นซึ่งทั้งคู่นั้นจะขึ้นเวทีในเวลาประมาณ 9 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนั่นเอง